สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ รายการดีที่มีสาระให้คุณดูนี่ แต่วันนี้นานหน่อยนะ ถ้าใครตั้งใจจะฟังเพราะว่า ผมก็ หารายละเอียดอะไรมาให้ดูนะครับ ก็ลองดูครับเป็นสนุกสนุกกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มกันที่ LEATHERMAN ครับ นี่ผมก็เข้าไปหามา LEATHERMAN นะครับ เราเคยพูดกันไปแล้วนะเรื่องประวัติผมซ้ำให้อีกทีนะ บริษัท LEATHERMAN ก่อตั้งเมื่อปี 1983 เดือนตุลานะครับ 37 ปีที่แล้วนะ อยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์ ออริกอน United States มันเป็นของ USA ครับ แล้วก็ Made in USA จนถึงทุกวันนี้ Chairman ประธานทิม LEATHERMAN อ๋อชื่อเขาเลยนะ ยาวๆลงมา โอเค product ก็คือเป็น Multi-Tool นะครับ ถ้าคุณรู้จักLEATHERMAN นะ LEATHERMAN นี่จะมายุคหลัง Victorinox แต่ก่อนเราจะมียุค Victorinox ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวกเวนเจอร์ LEATHERMAN ก็จะตามหลังเพื่อนเข้ามา แต่ก็ปีมันก็ไล่ๆกันนี่แหละ วันนี้ LEATHERMAN ก็เลยมีชื่อเสียงมากในเมืองไทย เปลี่ยนโลโก้มาแล้ว 2-3 ครั้งนะครับ นี่คือโลโก้ล่าสุดตามในรูปที่ผมหามาเลยนะ ในวิกิพีเดียนี่คือโลโก้ล่าสุดนะครับ แล้วก็ LEATHERMAN มีของก๊อปไหม ผมเคยเห็นนะ แต่ว่า มันเป็นแพ็กเกจเก่า อาจจะเป็นเงื่อนไขของโรงงานการผลิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หลังจากเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ไอ้แพ็กเกจใหม่เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นของก๊อปแต่แพ็กเกจเก่าเคยเห็นนะครับ แต่ว่าเป็น tool อันเล็กๆ เป็นเครื่องมือเล็กๆนะครับ วิธีดูของแท้ของก๊อปนะ ดูยังไง บอกแล้วไงเทปนี้ยาวนิดนึงนะ มีเวลาว่างฟังก็ฟัง อันดับที่ 1 ดูจากหน้าร้านก่อนครับ ถ้าร้านที่เขาขายของแท้ส่วนใหญ่เขาจะขายแท้ทั้งหมดนะเขาจะไม่เอาของก๊อปมาขายมันจะเสียยี่ห้อเขาครับ นอกเสียจากว่าเขามีเหตุผลในการว่าเฮ้ยทำไมต้องเอาตัวนี้มาอ๋อตัวนี้มันไม่ใช่ของก๊อปมันเป็นสินค้า OEM สินค้าผลิตจากโรงงานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ ไนกี้ก๊อปก็ไนกี้มาเลยไม่ใช่ อันนี้มันอาจจะเป็นไนเก้แต่เขาไม่ใช่ใช้ไนกี้นะเขาใช้ไนเก้อะไรเงี้ยแต่คุณภาพดีนะ นึกภาพออกมา แล้วร้านที่ขายของก๊อปก็จะขายแต่ของก๊อปหมดเลยนะครับ ก็จะมีเหตุผลของเขาในการขายของเขานะครับ ก็ลองไปศึกษาดู โอเค วันนี้เราหยิบ LEATHERMAN กันมาในรุ่นของ ผมก็เข้าไปในเว็บ LEATHERMAN นะครับ เพื่อนๆดูทางเข้าทางนี้ได้นะ มันเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะครับ ของเล่นของผู้ชายอะอะไรสนุกสนุกเงี้ยมันเป็นเครื่องมือมันเป็นพวกงานช่าง ผู้หญิงจะสะสมก็ได้นะ แต่ผมเห็นน้อยคนมากที่จะซื้อ LEATHERMAN ตั้งแต่ขายของมา10กว่าปีเนี่ย ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงซื้อ LEATHERMAN ครับ แต่เห็นผู้หญิงซื้อ Spyderco โอเค hand tool ก็จะเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะฮะผู้ชายเราก็มักจะ อยากได้เนาะของเล่นน่ะซื้อมาเล่นหน่อย แล้วไงไปกับแฟน ไม่ใช่แฟนดิถ้าไม่ให้ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเมีย เรียกแฟนมานั่งฟังได้เลยนะเนี่ยผมปรับทุกข์ให้เลย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแฟนนะเธอซื้อไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแฟนมันจะไม่ห้ามครับแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มไปเอ้ยไอ้นี่ไม่ได้เอ้ยนั่นไม่ได้ทำอย่างนี้ดินั่นน่ะมึงเริ่มเป็นเมียแล้ว <laughs> ใช่ไหม ตอนที่เป็นแฟนกันนะคุณอยากซื้อ Leatherman นะคุณซื้อไปไม่มีปัญหาครับเขาจะสนับสนุนคุณ เธอเอารุ่นนี้ดีไหมแต่ฉันว่าเพิ่มตังค์อีกหน่อยเป็นรุ่นมึงยังเป็นแฟนกันอยู่ แต่ถ้าเป็นเมียมึงมาละไปกลับไม่ต้องซื้อกลับบ้าน เฮ้ย ของเล่นกูนะเว้ย นี่ต้องลุกมาสู้อย่างนี้ ทีมึงยังซื้ออะไรนะ ลิปสติกอายไลเนอร์จะให้กูไปซื้ออายไลเนอร์ใช้กับมึงปะล่ะ เอาไหม มันก็ไม่ได้มึงก็มีของเล่นมึงกูก็มีของเล่นกู เข้าใจด้วยผู้ชายมันก็มีของเล่นนะครับ ผู้หญิงก็มีเราก็อยากได้เหมือนกันใช่ไหม ลองสักครั้งหนึ่งลุกขึ้นมา ทวงสิทธิ์ของเราคืนลุกขึ้นมาครับวันนั้นคุณ เอาให้พร้อมเลยนะ <laughs> เอาให้พร้อมนะแล้วก็กะเกณฑ์ไปด้วยว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงคุณจะชนะหรือไม่นะครับถ้าคุณคิดว่าเอ้ยฉันชนะแน่นอนคุณทวงสิทธิ์กลับมาเลยครับแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยเอ้ยยังไงสู้ไปก็ไม่รอดถอยก่อนนะ <laughs> วิเคราะห์ดีๆนะหาจุดตั้งรับอะไรดีๆเฮ้ยเธอมันจะวันเกิดฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเอ้ยฉันมีเหตุจะต้องใช้บอกคุณสมบัติของมันให้ดีแล้วก็คำนวณราคาให้ดีนะฮะ ทางนี้รับแก้บินนะ <laughs> แก้ได้นะครับ 1,290ผมเขียนบิลให้120ก็ได้ครับเป็นของแถมก็ได้ซื้อเสื้อวอลลิกแล้วเขาแถมมาอะไรอย่างเงี้ยได้ครับแล้วเราไปคุยกันไม่มีปัญหาอ่ะ มาดูเรื่องเล็บนะครับ LEATHERMAN REV ผมเข้าไปในเว็บของ LEATHERMAN ก็จะเขียนว่า 14 tool ราคาของเขาคือ 39.95 US อ่ะผมเคาะวันนี้เลย บาทแข็งด้วยช่วงนี้อ่ะผมตีสัก40แล้วกัน คูณ 32 คู่เอามา 1,280 โอเคถ้าคุณซื้อราคานี้ในเว็บ LEATHERMAN ก็ 1,280 บาทนะครับช่องทางซื้อมีมากมายอันนี้เป็น performance clip นะครับสนใจซื้อก็ขอบคุณมาก หรือจะดูเพื่อความรู้ความบันเทิงเริงใจหรือไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ขอบคุณมากครับผม การซื้อของจากต่างประเทศทำได้หลายวิธีแต่สิ่งที่วิธีไหนต้องโดนแน่ๆก็คือค่าจัดส่ง 2 คุณต้องเจอค่าภาษีอากรด้วยครับ 3 คุณต้องเสียเวลาในการ ไปรับที่ไปรษณีย์ครับหรือถ้าของคุณติดที่ศุลกากรก็เชิญนะฮะหัวลำโพง <laughs> เชิญไปได้เลยก็ไปดีแคลร์ว่าไปจ่ายภาษีมาเพราะว่ามันเป็นสินค้านำเข้าในกลุ่มที่มีอัตราภาษีนะครับก็ไปไล่ดูกัน เครื่องมือทั้งหมดมันก็จะมีอยู่14ชิ้นนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองแกะมันลองมาให้ดูพอมาในหน้านี้ก็เตะตาอยู่อันนึงก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจ 420 HC Blade คืออะไรวะ คุณสงสัยไหมว่าไอ้พวกเครื่องมือพวกเนี้ย มันดียังไงวะพี่ทำไมมันแพงจังเลยวะ ก็เพราะรุ่นอื่นมันทำไม่ได้แบบนี้ไง ใช่ไหมแต่มีเครื่องมือ ที่ ผลิตออกมาแล้วนะครับรุ่นหลังๆเนี่ยมาในช่วง 4-5 ปีนี่แหละมีเป็นเครื่องมือของจีนที่ราคาไม่สูงก็ทำหน้าที่คล้ายๆ Leatherman เลย นะครับเพียงแต่ว่าสเปคอะไรเขาอาจจะไม่ได้ specify เยอะหน่อยแต่ Leatherman เขาก็จะจัดเต็มมาในเรื่องของคุณภาพและฟังก์ชันครับ ถ้าเทียบราคาก็อาจจะต่างกันค่อนข้างสูงเกือบ 2-3 เท่าเลยในของที่ทำงานได้เท่าๆนี้ในกลุ่มของ Leatherman นะกลุ่มของพวก Hand Tool ที่พับได้นะ แต่ถ้าเราเอาแค่มันใช้งานได้ 14 อย่างเนี่ยคุณวิ่งเข้าไปในโฮมโปรเนี่ยผมว่าคุณออกมาเนี่ยกำตังมาผมว่าไม่ข้าม500อ่ะคุณได้ตามนี้เลย <laughs> แต่ว่ามันก็จะเป็นเครื่องมือที่คุณเห็นนะทั่วๆไปมันแค่ไม่เท่เฉยๆแต่ฟังก์ชันได้เลยตีกัน ต่อยทาบกันได้เลยอ่ะไขควงก็มาเป็นชุดเลยไอ้นี่ได้อันเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็อันนี้มันจะเหมาะกับผู้รับเหมาคงไม่ได้ใช้ช่างคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ผู้รับเหมาอาจจะใช้ นะครับแล้วมันก็เป็นแบรนด์สินค้ามันเหมือนกับคุณใส่กางเกงในกางเกงยีนกางเกงใน <laughs> เกงยีนรีวายอะไรอย่างเงี้ยเสื้อเฮลิกอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพก Leatherman ไปอันนึงมี Spyderco มันจะเป็นแบบเฮ้ยดูน่าเชื่อถือไว้ดูแต่งตัวภูมิฐานจังว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็น option เล็กๆคุณก็เอาไอ้ option เล็กๆเนี่ยความเฮ้ยเธอมันจะทำให้ฉันแบบดูดีหน่อยนะไปบอกแฟนคุณไม่ใช่บอกฝ่าเมีย ไปบอกเมียมึง <laughs> เนี่ยเธอมันประโยชน์ของมันอย่างนี้นะเฮ้ยเพื่อนฉันก็มีฉันก็อยากมีบ้างนะ นี่ประสบการณ์ขายนะครับ หลายๆคนมาซื้อ มากับเมียไม่ค่อยได้ของกลับบ้านนะต้องแอบมาซื้อทีหลังครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาดูเอาสู้ไว้เพื่อนสู้ สู้ไปด้วยกัน <laughs> อ่ะ ต่อมานะครับผมติดอยู่ที่ 420HC เราก็เข้าเว็บมาเลยฮะ 420HC Steel Overview ปึ้ม 420HC Steel นะครับก็จะเป็น Stainless Steel ผมบอกไปแล้วนะว่า Stainless Steel Base มันมาจาก Stainless เติมโครเมียมเข้าไปอาจจะ 12% ขึ้นไปจะมีสูตรนะครับไอ้เหล็กตัวนั้นก็จะกลายเป็น โกโก้คันกลายเป็น Stainless Steel ขึ้นมาทีนี้สูตรที่เขาใส่ธาตุอะไรก็เป็นการตกแต่งของเขานะครับเพื่อให้ได้คุณสมบัติตามที่ต้องการ 420HC Steel จะเป็นกลุ่มที่มี High Carbon นะครับจะมี Stainless ในกลุ่มของ 4420 ด้วยหรือ 420 SS ถ้าดูดีๆนะพวกมีดราคาถูก จะใช้ 420 SS 420 HC ก็คือจะมี High Carbon สูงกว่า 420 SS นะครับ และ 420 HC เนี่ยก็ยังเป็นเกรดที่ต่ำกว่า 440C นะครับ ต่ำขนาดไหนพี่ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอถ้าถามผมนะไม่ต่างกันหรอกมันกลุ่ม 4 เท่ากันแต่ว่า 420 HC 420 SS หรือจะขึ้นไป 440 ค่าความแข็งก็ตั้งแต่ 56-58 Rockwell C แล้วครับทีนี้ก็อยู่ที่ความสามารถในการรักษาคมของมันละแต่ถ้ามองภาพรวมนะโป้ง มันพอกันอะ อารมณ์ประมาณว่า อันนี้มันกลุ่มรถอัลติสน่ะอัลติสมันก็จะมีตัวท็อปตัวกลางตัวบ๊วยถูกไหม เอามาขับแข่งกันอะ พอกันแหละ พอกันแหละไม่ค่อยต่างแต่ถ้าจะต่างเอาอัลติสไปขับไปทาบกับแคมรี่เลย ลองทาบกันดูนะครับมันต่างกันที่ CC มันต่างกันที่ความหรูหรานั่นคือต่างฮะแต่ถ้าในกลุ่มแคมรี่เหมือนกันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ครับตัวท็อปตัวกลางตัวบ๊วยในกลุ่มแคมรี่ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็ต่างกันออปชั่นเล็กๆน้อยๆ นะครับไม่ต้องซีเรียสครับถ้าเรามองแค่ว่าเชี่ยมันก็แค่มีด ถ้าถามผมนะไม่ต่าง มันไม่ใช่วัตถุลึกลับอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าคุณมาเทียบทางวิทยาศาสตร์เอามาจับการ test จำนวนครั้งในการหั่นเฉือนด้วยแรงที่เท่ากันกับวัตถุที่เหมือนกัน มีดที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่ามี Knife Steel ที่มี wear resistant ที่ดีกว่า ก็จะสึกช้ากว่าไอ้มีดที่มี wear resistant น้อยครับ ประมาณนั้นนะ แล้วมันจะเห็นค่าตอนไหนมันจะรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าหรืออะไรยังไง ตอนไหนอ่ะเอาไปใช้งานแบบใช้งานที่คุณต้องใช้งาน ประจำฮะใช้งานถี่ๆครับ ถี่ๆประจำเช่น นี่ผมพยายามดึงให้มันเป็นมีดแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายว่าทำไมผมพยายามดึงให้มันเป็นมีดแล้วนะเช่นคุณไปตัดกล่อง นี่ผมพยายามสรุปนะ <laughs> ไม่ตั้งใจฟังนะ เอาผมเอาไปตัดกล่องอย่างเงี้ยเป็นอยู่ฝ่ายแพ็กเกจจิ้งต้องแพ็คทุกวันต้องตัดจุ๊บจับจุ๊บจับเอ้ยวันนี้ใช้คัตเตอร์มาเฮ้ยลองเปลี่ยนไปใช้เหล็ก CPM S90V ไหมซื้อแม่งมาสักเล่มหนึ่งสัก10,000แล้วก็ตัดเหมือนเดิมอะก็ตัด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 งานซ้ำๆมันจะทื่อเร็วไหมคำตอบก็คือไม่ฮะรอยตัดคุณก็จะคมจ้ะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือกาวมันก็จะไปแปะอยู่ที่มีดพอตัดไปตัดไปเรื่อยๆสิ่งสกปรกก็จะเริ่มมาอุดที่มีดนะครับคมไม่หายฮะแต่เหนียวเหนียวมันก็มาติด แล้วถามจริงเหอะทุกวันนี้เอาคัตเตอร์ตัดกล่องเนี่ย ตัดจนมันทื่อจนแม่งไม่รู้จะยังไงแล้วจนคมแม่งกลายเป็นสันไปแล้วอะก็ยังตัดอยู่ไหม ตอบ ตัดใช่ไหมเอาแล้วทำไมงี้มึงตัดได้อะ ซื้อไหม <laughs> เขาไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ นี่ผมชี้ให้ดูนะว่าโอเคมันใช้งาน ประมาณอย่างนี้ครับ หรือคุณจะเอาไปใช้งานภาคอุตสาหกรรม เขาก็จะมีเหล็กของเขาครับที่ใช้กับเครื่องมือของเขา ถ้ามันเป็นมีดถ้ามองผมมีดมันก็แค่มีดพับก็แค่เครื่องมือแต่ถ้าคุณ ถ้าในกลุ่มที่เขาเล่นกันก็ซื้อกันไปทำไม นั่นคือมันเป็นของสะสมครับ และทุกวันนี้ถ้าคุณไปลองดูในอินเทอร์เน็ตนะคนเอามีดมาขายบานเลยลักษณะเหมือนแต่ก่อนอะ มีตังซื้อ Ray-Ban เก็บไม่มีตังก็เอา Ray-Ban ไปตึงได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มีดก็เป็นอย่างนั้นครับคุณซื้อไว้ราคานี้เผลอๆคุณขายต่อได้ราคาดีกว่าอีก ก็เป็นไปได้ฮะนั่นก็คือกลุ่มเล่นมีดที่แบบเก็งกำไรและเป็นของสะสม ผมนึกบอกว่ามีดมันไม่ใช่มีด นะครับงงไหมมีดมันไม่ใช่มีด มันก็คือมีดนั่นแหละนะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวผมก็จะลอง ทำรีวิวให้ดูนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะวันนี้ก็ เปิดปิดปิดมีดอยู่สนุกสนุกกันนะครับ พลิกไปพลิกมา มันก็จะมีคลิปให้เหน็บด้วยลองไปทำงานได้เหน็บกระโปรงกระเป๋านะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาไม่โหดร้าย มันด้านนี้มีดก็จะอยู่นี่เจอละ เจอมีดแล้วมึงนี่แหละครับ IC20HC ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้มันคือวัสดุทำใบมีด นะครับมันเป็นกลุ่มสแตนเลสกางออกมา พอกางออกมาก็ผมรู้สึกผมจะตั้งกล้องในมุมที่ห่วยแตกนะฮะมันมุมที่แย่มาก <laughs> มันก็จะมีตัวหนีบข้างในครับเอาไว้คีบน็อตเอาไว้หนีบอะไรแล้วก็มีตัว เอาไว้ตัดลวดประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง ใช้งานกับมันดูนะครับว่า มันเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับ มาคลิปต่อไปครับ ตรงนี้มีอะไร ผมโฟกัสพยายามให้มันชัดละ มันเป็นที่สมมติหนีบหัวน็อตอย่างเงี้ย ผมก็หนีบไว้ ผมจะทำให้ดูคือว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ใช้งานหนักมากอาจจะเป็นพวกเอาไปเก็บงานมากกว่านะครับหรือไปตรวจเช็คหน้างานโดยที่ถือเครื่องมือไปน้อยชิ้นนะครับอย่างที่บอกถ้าคุณเป็นพวกผู้รับเหมาอย่างเงี้ย เป็นวิศวกร คุมงานออกไซต์งานบ่อยๆก็อาจจะมีประโยชน์กับคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองเล่นได้อันนี้ผมเอาไอ้พลาสติกมาแท่งแล้วลองตัด เห็นไหม มันคมนะ มันทำได้ เนี่ยเส้นพลาสติก นะจริงๆมันเอาไว้ตัดลวดนะครับตัดลวดทองแดงพวกงานไฟฟ้างานอะไรพวกเนี้ย ก็ใช้งานได้ดี นะครับมันมีอะไรอีกล่ะทีนี้ผมงัดออกมา มันก็จะมีไอ้ที่ขูดๆ ตรงนั้นก็คมนะแล้วก็มีที่เปิดขวดแล้วก็มี สเกลเป็นนิ้วแล้วก็เป็นหน่วยเมตริกกับหน่วยอิมพีเรียลนะครับหน่วยเมตริกนี่เขาก็จะเรียกว่ามิลลิเมตรเซนติเมตรส่วนอิมพีเรียลก็คือนิ้วหุน อะไรอย่างเงี้ย1หุน2หุน1นิ้วมีกี่หุน1นิ้วมี8หุน ก็ไปไล่ดูครับว่าเอ๊ะไอ้สเกลอะไรพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างเมื่อกี้ผมไปเจอ ไขควงเข้านะครับ ก็ลองไขมันดูฮะมันไขได้จริงหรือเปล่าเธอเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้นะเธอลองดูสิ เรียบร้อย เอาตังค์ไปซื้อยอมแล้วเรียบร้อย ผมก็หมุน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 มันออกมานะครับ แต่คุณไม่รู้ทำอะไรก็ลองนั่งดูผมอะเผื่อชีวิตจะดีขึ้น <laughs> แต่ถ้าโอ้ยดูมึงแล้ว ชีวิตกูไม่ได้ดีขึ้นเลยก็ออกไปทำมาหากินครับผม แล้วก็ใส่มันกลับไปนั่นเองครับ ผมก็ทำให้มันเสียเวลาไปอย่างนั้นอ่ะ พอสุดท้ายแล้วเราหมุนน็อตเข้าไปพอท้ายๆปุ๊บแรงอัดเกลียวมันจะเยอะเราก็จำเป็นต้องใช้เครื่องมือครับเพราะแค่มืออย่างเดียว แรงมันจะไม่พอ นี่คือข้อดีของเครื่องมือที่เขาออกแบบมาให้เราใช้งานกันนะครับ โอเคไหม ประมาณนี้ฮะ สิ่งถัดมาครับ มันทำอะไรได้อีกอ่ะ ผมเล่นไปเรื่อยนะพยายามโฟกัสฮะ แม่งหน้าไม่ชัดสักทีเสื้อชัดเป๊ะเลย <laughs> เสื้อข้างหลังเป็นเสื้อบอลิกนะครับที่ร้านมีขาย พยายามโฟกัสอยู่เจอละ ได้ละ นี่ก็ คีมครับหน้าที่ของคีมคือช่วยเพิ่มแรงครับตามหลักของโมเมนต์ฮะแรงบีบจะเยอะขึ้นเราจะหนีบของได้แรงขึ้นเหมือนเราใช้ robot ใช้แขน robot ในการบีบ เราเพิ่มแรงเอาไว้เท่าไหร่ก็ได้ครับ นี่ก็หนีบให้มันแน่นนะครับ ประมาณนี้พอลองหมุนๆมันเข้าไป ใช้งานได้ดีครับ การจับก็จะมีพื้นที่อยู่ ปริมาณหนึ่งนะครับในการใช้งาน อันนี้คืออะไร ผมถ่ายไปเรื่อยนะครับวันนี้ยาวหน่อย ผมก็จะมาดูในเรื่องของความคมก็แล้วกันนะครับพับมันมา ความคมหลักๆมันก็ต้องมีมีดหนึ่งเล่ม นี่ โฟกัสก็ไม่ชัด แต่ว่าชัดละ วิธีการ test นะครับก็เหมือนเดิมฮะ คนมักจะถามว่าพี่ว่ามีดมันคมไหม มีดมันคือมุมครับ คุณนึกถึงมุม ในการตัดมีดทุกเล่มคมหมดเลยครับอยู่ที่ว่าคมมันจะหนาคมมันจะบางขนาดไหนหรือคมแบบขวานที่เป็น convex นะครับ เพราะส่วนใหญ่มีดที่ตั้งมาจากโรงงานมันคมเสมอครับจะมีมีดที่ไม่คมมาจากโรงงานบางรุ่นก็คือ cold steel ครับ มีดเล่มใหญ่ๆที่คุณจะต้องมาขึ้นคมเองอย่างนั้นนะก็อาจจะไม่คมมาจากโรงงานคืออาจจะเป็น ปัญหาเรื่องการนำเข้าอะไรประมาณนี้ครับ แต่มีดมาก็จะตั้งมุมมาปัญหาของมันไม่ได้อยู่ที่คมปัญหาของมันอยู่ที่ว่ามันสึกง่ายหรือมันสึกยากพรรษามันเยอะไหมถ้าพรรษามันเยอะมันก็สึกยากพรรษามันน้อย เช่น 420HC เนี่ยมันก็สึกไวกว่า S30V ถ้าเอาไปใช้งานไป test ใน lab นะครับแต่ถามว่าใช้งานได้เหมือนกันไหมตั้งมุมได้เหมือนกันไหมก็ได้เหมือนกันแหละครับผม เรามองแค่มุมกับการเฉือนนะไม่ได้มองเรื่องการบิดและการดัดนะครับ เอาแค่ความคมเพื่อนๆจะได้เข้าใจอ๋อซื้อไปมันก็คมแหละแต่มันอาจจะทื่อเร็วหน่อยอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องคิดอะไรฮะคุณนึกถึงคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ถูกจะตายห่าฮะคมชิบหาย <laughs> นั่นนะโคตรคมเลยนะแล้วก็โคตรถูกด้วยใช้งานได้เหมือนไอ้พวกนี้เลยนะครับถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ฟังก์ชันมันจะเปลืองเงินเปล่าๆก็ตามนั้นครับแต่ถ้าคุณชอบสะสมชอบประโยชน์ของมัน ชอบอรรถประโยชน์นะครับก็ลองซื้อไปดูส่วนผม ชอบไหมรุ่นนี้ผมว่าราคามันได้ ด้วยคุณสมบัติแล้วราคาแบบไม่ข้าม 2,000 ตัดสินใจง่ายคุยกับใครก็เขา เมียไม่ว่าแน่นอนครับ ตัดสินใจง่ายราคาไม่แพงมากแต่ถ้ามันเวอร์วังอลังการก็คงจะต้อง ถามนิดนึงว่าเอาไปทำอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าหรือเฮ้ยไม่ต้องการฉันจะต้องเป็น LEATHERMAN Wave เท่านั้น จัดเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับฮะซื้อไอ้นี่ไปก็นอนไม่หลับถ้าอยากได้ Wave ซื้อ Wave ครับ เฮ้ยพี่ เอาแค่พอใช้มะลองเล่นตัวนี้ก่อนไหมพอไหมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะหรือไม่ต้องไปซื้อรุ่นใหญ่กว่านั้นรุ่นชาร์จรุ่นอะไร รุ่นนี้ก็ได้ครับจบในตัวเลยฮะว่ามันจบกับงานคุณได้ไหม เท่านั้นเองถ้าถามผมผมจะเน้นใช้งานผมจะแนะนำตัวนี้ให้เพื่อนๆเป็นมีดอันแรกๆก่อนเลยนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงแล้วก็มีโอกาสที่จะจบได้ง่ายนะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันเฟลมันรู้สึกว่า มันไม่คุ้มคุณไปเข้าในห้างพวกโฮมโปรไหมคุณไปซื้ออุปกรณ์อื่นที่คุณขาดอะ เช่นคุณอาจจะขาดไขควงที่มันยาวกว่านี้ซึ่งของไอเวฟมันจะมีชุด torque ต่อได้ คุณก็ไปซื้อไขควงยาวมาอันนึงฮะ50 บาท <laughs> โอเคไหมรวมๆร่างฮะเป็นไฮบริดไปก็ครึ่งนึงก็เป็น REV อีกครึ่งนึงก็เป็นเครื่องมือจริงๆครับแล้วก็เอากล่องเครื่องมือเล็กๆไปฮะก็ได้นี่ทำงานได้เหมือนกันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อไปใช้งานสนุกๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ทนฟังครับสวัสดี